อัสสลามุสวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียล วันนี้พาท่านมาปะคุณแม่หอมครับพี่น้องจ๋าแม่หอมยอดนักสู้วันนี้แม่หอมอายุเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว
อายุเท่าไหร่
น้องมาแล้วเดี๋ยวน้องมา
พอเดี๋ยวพอ ดูกล้องหน้าเดี๋ยวหน้างามก่อนเนาะ
เจสี
เจ๊สีก็เด้อพี่น้องจ๋า99เจ๊สีแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> พอแล้วนี่ยอดนักสู้แห่งประชาธิปไตยครับเป็นกำลังใจให้ลูกหลานไปทุกสนามการต่อสู้นะครับพี่น้องจ๋าโดยเฉพาะที่ไหนครับแม่ที่ไหนครับที่ล่าสุดเนี่ยที่อะไรอย่างนั้นอันดับสุดถงกระสงอะไรนะ ราชประสงค์ราชประสงค์นี่เป็นจะไรบ้างอ่ะแม่มีอย่างจะบอกลูกหลานรุ่นต่อไปอ่ะ
โอ้ยบ่มีอย่างจะบอกแล้วรุ่นต่อไปเขา
ก็สู้เนาะ
เขาต้อง
แม่จะเป็นกำลังใจให้เนอะ
เนอะ
แล้วจะไม่ยอมแพ้
เจ้า
เอาจนไปข้างกันเลยนะ
ใช่
นี่ยอดนักสู้แห่งประชาธิปไตยครับไม่ใช่ธรรมดาเนอะแม่ก็ป๋า เจสีบดาด่ะ <laughs> นี่อ่ะนู่นนู่นแหมคนนู่นแหมคนโน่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 นแม่ตุ๋ยจ๋าแม่ตุ๋ย อ่ะ
อะไร
เป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆอ่ะเนื่องด้วยวันเนี้ยอันนี่นะ ปีนี้
ไปปักป้าย
ปีใหม่ละปีเมืองแน่เนอะอวยพรให้ลูกให้หลานหน่อยเราจะมาดำหัวแม่ตุ๋ยกันอ่ะแม่ตุ๋ย
มาดำหัวอะไรฉันยังไม่แก่
ก็แก่แล้วเขาจะดำหัวคุณแม่ตุ๋ยกันเนี่ยอ่ะ ให้พรลูกหลานอ่ะว่ามา
ก็ขอให้ประเทศไทยจงเจริญ ขอให้ประเทศไทยปลอดภัยจากเผด็จการ เป็นประชาธิปไตยสักทีฉันจะได้พักผ่อน
จัดไปชูสามนิ้วสามนิ้วสามนิ้วเจอขอบคุณครับแม่ตุ๋ยบ๊ายบายครับ นี่อ่านก็ยอดนักสู้แต่ <laughs> บ๊ายบาย
แม่ว่าอะไรนะ